นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเราอยู่สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับเป็นตะกร้อสองสองนะครับ เจ้าฟุกกับน้องป้ายนะครับฝั่งนู้นเป็นทีมงานจากทางสวนหลวงประเวศนะครับ เจ้าตู่กับเจ้าหลงนะครับ เอา เอาโยกขึ้นมาเจ้าหลงมงมาเอาเปิด หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาเธอมาเอาเปิดหัว เจ้าฟุกยกเข้าไปเจ้าป้ายมงเข้าไปเอาเปิดเข้าป่าเข้าดวงวิ่งวิ่งวิ่งเอายกยังได้อยู่ เอามงมาก่อนฟุกเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้าป้ายปักเข้าไปยกล้นเอาแล้วปักไม่ได้แล้วครับ เอามงมาเอาโดนเกี่ยว โอ้โหไม่ได้นะครับหลังเท้าไม่ได้นะครับ เอาเปิด เอาฟุกยกขึ้นมาเอายกไม่ดีแก้ไขไปก่อน เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามงมาเอาเปิดโอ้ยนะครับ
แล้วคุณ
สี่หนึ่งนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอามงโอ้ยมงไม่ถูกลูกอีก เอาเปิดหัว เอาเจ้าฟุกยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอามงเข้าไปเรียบร้อย หนึ่งห้านะครับ เอาเจ้าฟุกเสือไป เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา
ไอ้มันนอนเยอะมึงทำไมไม่เดินเข้าไปเรา ก็ มันตั้งเยอะก็ดูดิ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอามงเข้าไป
ไปไปไป
เอาเสือมาเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปจะป้ายมงไปเอาเปิด เอายก เอามงมาโอ้โหมงไม่ข้ามนะครับ ทักทายสมพงษ์ด้วยนะครับสมพงษ์ ชินโคตนะครับ ชินโกตนะครับ หนึ่งหก เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาครับมงมาเอาเกี่ยวได้เอายกอยู่ที่เจ้าป้ายเอามงไปก่อน โอ้โหฟาวนะครับ
ตีรองพันเดียวเนี่ย ตีรองพันเดียว
เอาหมวงมาเอาเปิดหนึ่งเจ้าฟุกยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอาหมวงเข้าไป
เอาตัวแล้วกรรมการ โดนเสื้อ
ทักทายนะครับคุณสำราญชัยนะครับ สอนรามภูพานนะครับ
ไปเลี้ยวเลี้ยวใส่ตัวทำอย่างเดียวไป
สามหกนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอายกห่างเอาโมงมาก่อนเจ้าฟุกเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าป้ายปักเขาให้
โอ้ยห้าสองเลยจ่ายสิ้นปีเลยห้าสองพันเลย เฮ้ยห้าสองเลย อะไร ห้าสองเราสองพันจ่ายสิ้นปีนี่
สิ้นปีไม่นานนะสิ้นปีเนี่ยเดือนกว่าเทียบเจ้าไม่หาแพ้หาวันทันนี่
พลาดผิดพลาด
เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอาโมงเข้าไป
เดี๋ยวได้เตรียมมานั่งจากไปก็ไปหอดเก่า ไม่กับใครเดี๋ยว
ก็เปลี่ยนฟังไปเขาแข่งไปหอดเก่า
ก็เปลี่ยนฟังไปไม่ได้จะเกี่ยว
สามหกนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกเอาแล้วครับไล่มาเป็นสี่หกแล้วครับ
หาดอกปันปวนอีกแล้ว
สี่หกนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมา เอาโมงมาเจ้าฟุกเปิดโอ้ยเจ้าฟุกเปิดแตก โอ้โหนะครับลูกง่ายๆนะครับเจ้าฟุกเปิดสายแตกนะครับ หก สี่นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอามวงไปข้างหลัง เจ็ดสี่นะครับ
ดันหน่อยลูกยกนะดันหน่อย
สี่ เจ็ดนะครับ เอาละครับยกห่างเอามงเอ้ยมงไม่ข้าม ทักทายเจ้าปิ๊กนะครับณัฐพงศ์การหงนะครับ กลับจาก กลับจากขแมยังครับเจ้าปิ๊ก เอาเปิดหัวเอายก เอาเปิดหัวได้เอายก พยาชิดพยาชิดถอยเด้เอามวงมาเอาเปิด เอายกอยู่ที่เจ้าป้ายป้าเขาให้โอ้ย เอามวงมาเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาโดนเกี่ยวเอายก เอามวงมาเรียบร้อย
พี่ที่เราต่อนี่นะ เออ เพราะว่าสมุยมันจะกลับแล้ว
เจ็ดห้านะครับ เอาเปิดหนึ่ง ไปแล้วครับแปดต่อห้าแล้วครับ
คนเยอะคนเยอะ
ห้าแปดนะครับ เอาครับเอายกเข้ามาเจ้าหลงมงมาเอ้ยมงไม่ข้ามอีก เอาครับไล่มาเป็นหกแปดแล้วนะครับ
แจ็คเบ้ เราไปติดไม่ เนียนกันตะกร้อได้ยังไง
หกแปดนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา
เป็นไง เป็นไง นี่มันสองพันแล้วเจ้าเป็นเสียผมว่า นั่น
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป
ไม่เป็นไรเสียผมว่า เปียกก็ต้อง
หกแปดนะครับ เอาจะฟุกเปิดดึงยก เอาเอายกล้นเปิด
เสียบเสียบเสียบ ค่าอะไรเลยนี่
แปดหกนะครับ เอาเปิด เอาฟุกยกเข้าไป เก้าหกนะครับ เอาแล้วครับยังได้อยู่เอาโมงมาโดนหัวเจ้าฟุกเอาเจ้าฟุกยกเข้าไป
ไม่เปิดยังไม่เปิดแล้วก็ช่วยพี่เลยพี่พวงเลยหมด เวลาพี่ยก
เอาละครับ ตั้ง ทีมเยือนนำอยู่ที่สิบต่อหกนะครับ สิบหกนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกเข้าไปว่าไงปักเข้าให้โอ้ยโดนเกี่ยวอีกเอายกยกห่างเอาหมวงมาก่อนฟุกเปิดหนึ่งยกเข้าไปหมายอยู่ที่เจ้าป้ายปักเข้าให้โอ้โหโดนเกี่ยวเข้าป่า
ตีเหลี่ยม เอาให้เสือไว้จะได้มีความมั่นใจ
หกสิบนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมายังได้อยู่ เอามวงมาเจ้าฟุกเปิดหนึ่ง ยกสอง เอามวงเข้าไปโอ้โหมวงออก
ซ้ายทั้งคู่ ขวาทั้งคู่ เครื่องไม้ข้างมือเขาไม่ทำนะข้างซ้ายอ่ะไม่มีนะครับมีแต่ข้างขวานะครับเข้าใจด้วย ไม่มีเครื่องไม้ข้างมือเขาไม่ทำข้างซ้ายข้างซ้ายหาย
สิบ แปด
ไปถามเขา ไป เออก็ไปบอกเขาไป ลงไปซอยเขาซื้อ
แปดสิบ โอ้หกหกหรือแปดงงนะครับแอดมินเอายกขึ้นมา เปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่จะโอ้ยยกหลวนอีก เอาแล้วครับยกเข้าไปยกห่างเอามงมาเปิด
แค่ตีแบงจังหน่อยนะ
สิบต่อแปดนะครับเอาเปิด
หาหาหนึ่งแบงจังหน่อยนะออกมาจังหน่อยนะหาหนึ่งอ่ะ ฮะ
เอาละครับสิบเอ็ดแปดนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ
ล็อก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 เฮ้ยตะกร้อเสียบไม่มีอะไร เปิดป้องเดียวได้หมดเลยนะ
เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไป เอามงยอด
ห้าต่อห้าห้าห้า
ไอ้ผู้ยางกันยางบ่เบิ่งมาเข้ามาไล่สด
ห้าต่อห้าห้าห้า
เอาเปิด เอายกขึ้นไป
เตรียมไหมเนี่ย
เอามงโอ้โหมง เอามงห่างเอาแก้มาก่อนจะฟุกเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าป้ายเอามงไปเอาโดนเกี่ยวหลังเท้า เอายกขึ้นมา เอามงมาโอ้โหมงออก
รับต่อห้ารับต่อห้า
เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
ห้าตัวห้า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  ก็เจอแค่หาแล้วนี่หาร้อยไหม หาตัวหาตัว
สิบเอ็ดเจ็ดนะครับเกมไม่เกม เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอาเข่าโอ้โหขุนเข่าเสาโทเลขเข่าแตกนะครับออกข้างสนาม
สามตัวสามสาม
เอาละครับ
แจกง่ายไปตัวสามพอแล้ว ไม่ได้ชนะกันชนะไปเลย เสียดาย เสียดายเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มไม่หรอกจะใส่ตา สามตัวสี่สี่ตัวสี่สี่ ตัวสี่ตัว
สิบเอ็ดแปดนะครับ จบเกมนะครับเดินสายชนะไปนะครับสิบสองต่อแปดนะครับ สิบสองต่อแปดครับเดินสายชนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ